เจ้าราตรี หลัง น้ำตา นึกถึง แสงมา หม่นมอง กลายเป็นหญิงชั่ว นี่ผัวสอง ถูกคนเขามอง คอมเมน ต้องมา รับกรรม เพราะความงามใคร เหมือนคนที่ตายทั้งเป็น พี่เสมา พี่อยู่ที่ไหน
ทำให้องค์ราชบุตร
พี่ไม่ไปช่วยราตรีนะพี่
เกิดมีความรักหญิงที่มีนามว่าราตรี